พี่น้องเอ้ย อุ๋งอิ๋งบ่ได้เก่งมาแต่เกิด
ค่ะ
แต่ว่าอุ๋งอิ๋งเกิดมาเพื่อที่สิเก่ง แล้วเด็กน้อยผู้นี้บ่หยุดพัฒนาเจ้าของ
ค่ะ
มีโอกาสฝึกซ้อม ฝึกซ้อม แล้วบ่เคยคิดว่าเจ้าของดัง แต่ว่าเด็กน้อยผู้นี้คมในฝัก แล้วเกิดมาเพื่อที่สิคม ว่าจังซั่นซะ
เอามื้อนี้คือคมแท้พ่อใหญ่
ปิด
อ่ะ ปิดเลยแม่นบ่ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นจังใดบรรยากาศเมื่อคืนพี่น้อง สมชื่ออีหลี พี่น้องเอ้ย ออนซอน FC แฟนคลับ เตรียมสิส่งลูกสาวกลับบ้านแม่นบ่ แต่ยังเหลืออีกมื้อหนึ่งเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ส่งท้ายมื้อแลง
ส่งท้ายมื้อแลง แต่ว่ามื้อคืนหลายๆคนนี่ละ บ้านฮักหลายๆหลังก็ไปนำมาลัยไปมอบให้กับลูกสาว บรรยากาศชื่นมื่นออกมาในชุดออร่าสีเหลืองเลยพ่อใหญ่ สีเหลืองทองเลยมื้อคืนอุ๋งอิ๋ง โอ้ สุดยอด
เสียวเหลือง
ฮะ
สีเหลือง คือทองเลย
คือว่าเขียวเหลือง
สีเหลืองคือทอง
สีเหลืองคือทองแม่นบ่
แม่น
สุดยอดอีหลี
แล้วเมื่อคืนนี่ดีใจนำหมู่นำพวกเมื่อคืนนี่
ค่ะ
เมื่อคืนนี่เห็นหมู่พวกในเฟซ คนบ้านเฮา
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยเรียน
ค่ะ
ลงรูปน้อย
รูปหยัง
ไปเบิ่งหมอลำอันดับหนึ่งของเมืองไทย
ค่ะ โอ้โห
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อคืนอยู่ตลาดบางพลีแม่นบ่
ว่าขนาดนั้นเลย
แม่น
หมอลำอันดับหนึ่งของประเทศ อันนี้คือบ่แม่นพ่อใหญ่คำผานเว้า คือเพื่อนในเฟซพูดแม่นบ่โอ้โห
แม่น หมู่ในเฟซเว้า
ค่ะ
มื้อนี้ดีใจหลายได้มาเบิ่งหมอลำอันดับหนึ่งของประเทศ
เมื่อคืนนี้
เออ หมอนี่เว้าดีว่ะ
มื้อนี้ มื้อคืนนี้เนาะ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทางบ้านพ่อใหญ่คำผานพี้ละพี่น้อง ทางบ้านอีเม่ง บ้านหนองเรือพี้ละ หลายๆคนเดินทางไปเบิ่งการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ทางกรุงเทพฯกรุงไทยพ่อใหญ่ ไปหลายอีหลีมื้อคืนนี่ เปิดเข้ามายามมื้อเช้าเบิ่งในหน้าเฟซมีตั้งแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพง อันเดียวกันหมด เว้าเป็นเสียงเดียวกัน หมอลำอันดับหนึ่งว่าซั่น ขนลุกว่าซั่น บางคนบ่ทันได้เคยไป แล้วเป็นจังใดบรรยากาศจังใดจังว่าชื่นมื่นมื้อคืนนี่ ออนซอน ออนซอนบ่ขันพ่อใหญ่ มาลัยล้นคออีกแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เห็น
ข่าววงใน
ว่า
เปิดมาแล้ว
ว่าจังใด
พี่น้อง ข่าวหลุดออกมา ว่านี่แหละคือนักร้องที่ดังที่สุด และก็สิรวยที่สุดในอนาคต มื้อคืนนี้เฉพาะมาลัยพี่น้อง เฉพาะที่ทำมาลัยหลุดออกมา บ่ยืนยัน พ่อใหญ่ผานบ่กล้ายืนยัน แต่ว่ามี FC แฟนคลับเพิ่นทักมาบอก
ค่ะ
เฉพาะเงินที่ทำมาลัย
ค่ะ
170,000
โอ้โห
แล้วที่ทำไม่ทันอีก
ขนลุก
อ่าฮะ
ขนลุก
แล้วที่ยังไม่ได้มอบเป็นมาลัย
ค่ะ
ให้รางวัลน้ำใจลูกเต้าด้านหน้าเวที โอนมาอีก ทำไม่ทัน
ค่ะ
อันนี้ว่าวงในเพิ่นหลุดมาเด้เพิ่นทักมาบอกข่อย
ค่ะ
พ่อใหญ่ฮู้บ่ตั้งแต่อันเงินที่เฮ็ดมาลัยซื่อๆนั่น170,000พะนะ
แล้วยังไม่รวมที่ทำไม่ทันอีกแม่นบ่
แม่น
สุดยอดอีหลีโอ้
แล้วล่าสุดนี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ
ได้ออกมาเคลื่อนไหวหลังจากที่ว่ามีเอฟซีแฟนคลับพ่อๆแม่ๆให้กำลังใจหลายขนาดนี้
ค่ะ
เป็นจังไดแน่บัดที่นี่ เดี๋ยวให้แอดมินหน่อยเว้าสู่ฟัง
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกมาเคลื่อนไหวเนาะพี่น้องเนาะหลังรับมาลัยหลักแสนน่ะล่ะเมื่อคืนคือจังพ่อใหญ่เว้านั่นล่ะออกมาโพสต์ขอบคุณ FC แฟนคลับคือเก่านั่นล่ะพ่อใหญ่สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงส่งงานวันนี้เพิ่นว่าขอบพระคุณมาลัยจากบ้านฮักทุกๆหลัง ที่คอยซัพพอร์ตหล่าฮักแพงหล่าอยู่ตลอด ขอบคุณที่บ่ถิ่มบ่ปาหล่ามื้อนี้หล่ามีความสุขอีหลีจ้าพ่อๆแม่ๆมาให้กำลังใจหล่าหลายแฮงจ้าขอบพระคุณที่สนับสนุนอีหล่ามาตลอดเด้อจ้าขอบพระคุณผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหล่าเด้อจ้าหล่ามีความสุขอีหลีจ้าพ่อๆแม่ๆคือหัวใจสำคัญของหล่าเด้อจ้าเพิ่นว่าฮักพ่อๆแม่ๆทุกคนเด้อขอบพระคุณที่มอบชีวิตดีๆให้หล่าให้กับครอบครัวของหล่าหล่าสิบ่ลืมพระคุณที่ทุกคนสร้างและเฮ็ดให้หล่ามีทุกมื้อนี้ได้ แล้วก็น้องก็ลงไว้เนาะหลายๆบ้านนั่นล่ะคือจังมาไลไลฟ์สดยายไลจังซี่แหมบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งพ่อเสวียนผู้บ่าวมักมวนพ่อต้นเอฟซีอุ๋งอิ๋งรักเดียวพ่อลุงยี่จังซี่เนาะพ่อย่าใจเอฟซีเฉพาะกิจพ่อชัยรัตน์พ่อโพดแม่ตุกแม่ใต้เอฟซีบางพลีพ่อประกิตดูไบหมูป่าไม้ขอนแก่นแม่ผ่องนภารัฐกทมจากกริดอ่านให้เมื่อหลุนเนาะพ่อใหญ่เนาะเดี๋ยวคนสีน้อยใจจากกริดและมาลัยด้านหน้าเวทีของที่มอบให้ลาทุกอย่างด้วยจ้ะขอบคุณที่สู่มานำลาตลอดละบ่ถิ่มบ่ปาลาไปไสลาฮักพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้าว่าสั่นแล้วก็มีการโพสต์รูปพี่น้องโอ้โหมาลัยพ่อใหญ่มาลัยหลักแสนมาลัยล้นคออีหลี
โดยเฉพาะบ้านฮักเมื่อคืนนี้ว่ากันว่าปิดยอดที่50,000มั้งพญายผานเข้าไปซองเมืองอยู่
ค่ะ ค่ะ
ถ้าผิดพลาดจังใดก็ขอโทษขออภัย
ค่ะ
นั่นล่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบ้านที่ฮักน้อง แต่ว่าบ้านทุกหลังสำคัญคือกันเบิดพี่น้อง
ค่ะ
เงินค้ำเอาไว้ที่หลัง แต่ว่าหัวใจกำลังใจที่มอบให้ลูกให้เต้านี่สำคัญที่สุด
ค่ะ
แล้วเอฟซีแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกหลังพี่น้อง ถ้าเป็นเอฟซีอีหลี
ค่ะ
สุดยอดผมยอมรับว่าสุดยอด ไม่แซะบ่ว่าให้ไผ
ค่ะ
นี่ล่ะคือจังหลายๆท่านได้เว้าไว้เนาะพญาพันมักเลยนำมาอ่านให้พี่น้องฟัง พี่ๆพ่อๆแม่ๆเอฟซีในบ้านทุกคนครับ ผมสังเกตมาหลายๆมือแล้วการที่สิเฮ็ดให้มีเรื่องดราม่าบ่ให้เขามาถึงโตอีหลาดูนี่ก็คือมันมีวิธีแก้อยู่ว่าซั่นว่า
แนวใดล่ะพ่อใหญ่
หนึ่งละ
อืม
ถ้าเฮาบ่มักเฮาก็บ่เบิ่ง
แม่นถูกต้อง
สองถ้าเฮาบ่ชอบเฮาก็บ่ต้องคอมเมนต์
ค่ะ
สามถ้ามักอีหยังก็เข้าไปคอมเมนต์
ค่ะ
สี่งดออกความเห็นติดตามแค่ผลงานศิลปินที่เฮามัก สำหรับความคิดที่มันบ่ดีซะไป ห้างดแซะงดตอบโต้ แม้สิหนักแค่ไหนก็ตามเชียร์แต่อีหล่าให้เต็มที่เรื่องง่ายๆไผก็เฮ็ดได้
ค่ะ บ่ยากเด้พ่อใหญ่
นี่ล่ะ แม่น
สิว่าไปแล้วคือจังอ้ายเราคอมเมนต์เข้ามานี่บ่ยากเลย เป็นเรื่องง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ
บางคนก็ว่าถ้าทุกคนบ่ว่าสิเป็น FC หรือศิลปินคิดแบบนี้แล้วบ่เอามาคอมเมนต์ลบๆมาเว้าฮอดมันก็จบว่าซั่นว่าแม่นอีหลี
ค่ะ ค่ะ ถือว่าเป็นข้อคิดดีๆเนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะสำหรับ FC แฟนคลับที่ว่าหลายๆคน มีความฮักให้กับลูกเต้านั่นล่ะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแต่ว่าหลายๆเทื่อน้องก็เจอกับกระแสดราม่า บ่เซาจักเทื่อก็น่าเห็นใจสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแต่ว่าเก่งแล้วล่ะเดี๋ยวนี้พ่อใหญ่บ่ค่อยห่วงแล้วเพราะว่ามื้อนั้นเพิ่นบอกพ่อโจอยู่ พ่อสิไปซ่าอีหยังจังซี่แหมพ่อก็อยู่ซื่อๆอย่าไปตอบโต้พุ่นเด้คุมื้อ มีการบอกพ่อแล้วเด้ตั้งแต่กี้มีแต่พ่อบอก
ตั้งแต่กี้มีแต่พ่อบอกอย่าดีบอกพ่อ
พ่ออย่าไปตอบโต้จังซี่เนาะ
ฟังเอาแน่บ่โจก็ได้ฟังเอาแน่ลูกบอกกันนะ
ฟังอยู่แต่ว่าบางเทื่อมันก็
นั่นจังซั่นแหละก็มีบางเทื่อนี่ล่ะ
<laughs> บางเทื่อ
บัดยามนั้นล่ะบอกเพิ่นเอ้ยอยู่ในโลกโซเชียลเราต้องอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นลูก
เออแต่
บัดที่นี่ลูกบอกฟังลูกฟังเต้าได้เพียง
บางเทื่อคือจังว่ามันก็บ่ถืกไผมันก็บ่เข้าใจดอกพ่อใหญ่คือจังเฮานี่ล่ะ
มาบายข่อย ใส่เดียวเลยนะคุณ
เอา นั่นล่ะพี่น้องสำหรับ FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อแลงพี่น้อง มื้อแลงนี่เป็นมื้อสุดท้ายแม่นบ่ฟ้าวไป
ฟ้าวไปเด้อสำหรับผู้อยู่กรุงเทพ
แล้วบอสโจบอกว่าเดือนมีนาไม่มีนะคะเดือนมีนาไม่มีออนทัวร์แถวกรุงเทพมื้อแรกนี่เป็นคืนสุดท้ายพี่น้องวันที่4กุมภาพันธ์67เนาะสามแยกพระประแดงอาเขต อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการมื้อแลงวันหยังมื้อแลงวันมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะนั่นล่ะพี่น้อง
อาทิตย์ เชื่อว่าคนสิหลายอีกคือเก่า
ค่ะ
แล้วมื้ออื่นนี่ก็สิยับตอดลงมาแล้วบัดที่นี่
ค่ะ
มาทางนครราชสีมา
ค่ะ
ไต่ลงมาเรื่อยๆบัดนี้ยับลงมายับลงมายับลงมาบัดนี้ก็เข้ามาสู่พี่ล่ะร้อยเอ็ดศรีสะเกษอุบลขอนแก่นกาฬสินธุ์ไปนี่ตัวบัดที่นี่
ค่ะ อยากไปเลยเด้พ่อใหญ่
ฮะ
อยากไปแล้วบ่ได้
อยากไปล่ะไป
อยากไปแล้วแต่ว่าบ่ได้ไปแต่โดนแล้ว มื้อนั้นโอ้ยก็ยังว่ามางานพระธาตุพุทธวงศ์บ่ได้เบิ่งหมอลำจักคนอีหลี
ข่อย
อันนี้คือความจริง
เกียกขี้ดินลำออมอยู่บ่มีผู้ใดมาขอถ่ายรูปกูจักคนเลยกูนอนเกียกขี้ดินอยู่นั่น ใครอยู่ดอกภาพบ่หลุด
เอา ภาพบ่หลุดแม่นบ่
แม่นเอาจังซั่นล่ะรถล่าเฮาก็ซ่อมแล้วแล้วอยากไปไสก็ไปได้บัดที่นี่ไปกำลังใจลูกสาวต่อไปก็สิมีคนขับรถให้แล้วเด้
ค่ะ ค่ะ แม่นบ่
แม่น
ผู้ใดล่ะ
ต้อม น้องตาหง
เอาน้องตาโฮ
แม่นนั่นล่ะเดี๋ยวสิมีผู้พาขับรถไปแล้วบัดที่นี่อยากไปดูไปได้ก็ได้
ค่ะ
ว่าแต่บ่เมื่อยบ่ล้าคือเก่าอ่ะสำหรับมื้อนี้ก็ดีใจนำลูกนำเต้าพี่น้องว่ากันว่าต่อไปนี่เฮาสิได้เห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกิดขึ้นกับครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอนนี้ว่ากันว่าดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่กี้ว่าจังได๋ติ อุ๋งอิ๋งไม่ใช่คนสวยที่สุด
ค่ะ
อุ๋งอิ๋งไม่ใช่คนเสียงดีที่สุด เดี๋ยวนี้อยากเถียงแล้วเด้
ว่า
ตอนนี้อุ๋งอิ๋งสวยแล้วนะ <laughs> แล้วก็เสียงดีเสมอต้นเสมอปลายแต่ถ้าเราร้องมาบ่มีเสียงตกเสียงหล่นเลย
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใดสังเกตสิฟังโลดพี่น้อง ถ้าบ่เป็นไข้เป็นไอเนาะ ฟังนี่
เอาจังซี่ผู้ใหญ่
เสียงใสกิ๊ก
เอาจังซี่ ให้ FC แฟนคลับ หรือว่าผู้ใดที่บ่ได้เป็น FC แฟนคลับ เพิ่นเข้าไปฟังเสียงเอง เพราะว่าเห็นและเห็นบางคอมเมนต์ เพิ่นว่าพ่อใหญ่เจ้าอวยหลาย อวยจนเวอร์จังซี่แหม
บ่ได้เวอร์
บ่ได้เวอร์
เออ เวอร์ก็เวอร์ ผานก็ผานเนาะ
โอ้ เวอร์ก็เวอร์ ยายเวอร์ก็ยายเวอร์
เออ คันว่าข่อยเวอร์จังได๋ ข่อยบ่ได้เวอร์
อ๋อ
พุ้นเวอร์อยู่พุ้น
เวอร์อยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เออ แต่ถ้าเวอร์ก็ยังนี่ก็เซารูดแล้ว
แม่นบ่
สเตอร์ดีแล้ว เออ จังซั่นละ อ่ะ สำหรับมื้อนี้จากลา ลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แล้วสิมาบอกคลิปหน้าให้พี่น้องฟัง บ้านฮัก FC แฟนคลับ ตอนนี้ว่ากันว่า FC อีหลีของอุ๋งอิ๋งน่ารักจังซี่เลย อีหลี เอาไว้คลิปหน้า
ไว้คลิปหน้าบ่
เข้าไปคอมเมนต์ในไอ้ศิลปินผู้อื่นเป็นจังได เดี๋ยวสิมาบอกสู่ฟัง
ค่ะ
เออ นี่เขาจังว่า FC เยี่ยม